สวัสดีค่ะมาพบกับจูเหมือนเดิมนะคะที่ช่อง PAKARANUM สำหรับ EP นี้นะคะจูก็จะมาเล่าถึงวัดที่เฮี้ยนติดอันดับของประเทศไทยค่ะและแน่นอนว่าถ้าพูดถึงสถานที่ที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นศูนย์รวมที่พึ่งทางใจหรือแม้กระทั่งตอนที่เราเนี่ยไม่สบายใจหรือทุกข์ใจแน่นอนว่าชาวพุทธอย่างพวกเรานะคะก็ต้องนึกถึงวัดอย่างแน่นอนค่ะแต่ในทางกลับกันนะคะในอีกมุมหนึ่งของวัดเนี่ยถ้าเรานึกถึงวัดก็อาจจะชวนให้นึกถึงเรื่องลี้ลับพิศวงหรือเปล่าเนื่องด้วยวัดเนี่ยก็เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็น วันงานวันเกิดงานวัดทำบุญหรือถวายสังฆทานเพื่อเสริมสิริมงคลให้แก่ตนเองหรือเพื่อความสบายใจนะคะก็แน่นอนว่าต้องนึกถึงวัดอย่างแน่นอนตลอดจนพิธีกรรมที่เดินทางมาถึงวันสุดท้ายของชีวิตของพวกเรานั่นเองนะคะแน่นอนว่าก็ทำให้คนเนี่ยเชื่อว่าวัดเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีภูตผีวิญญาณเนี่ย สิงสถิตอยู่ค่ะหรือพึ่งพาสถานที่แห่งนี้อยู่นั่นเองค่ะสำหรับเรื่องราวที่จูจะนำมาเล่าในวันนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับวัดเก่าแก่ที่มีตำนานเล่าขานมาอย่างช้านานแล้วค่ะอย่างที่บอกไปในตอนแรกนะคะว่าขึ้นชื่อเรื่องความเฮี้ยนที่ติดอันดับของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ค่ะกับวัดที่มีลานหน้าวัดเป็นลานประหารในสมัยก่อนอย่างวัดโคกอีแร้งนะคะหรือที่ทุกคนเนี่ยรู้จักกันในนามวัดพลับพลาชัยในปัจจุบันนั่นเองค่ะ และก่อนที่จูจะไปพูดถึงตำนานสยองขวัญของตำนานนี้นะคะจูขอเล่าประวัติคร่าวๆของวัดพลับพลาชัยให้ทุกคนได้ฟังกันก่อนค่ะวัดพลับพลาชัยเป็นวัดที่ตั้งอยู่บนถนนหลวงบริเวณ5แยกพลับพลาชัยจังหวัดกรุงเทพมหานคร วัดพลับพลาชัยเป็นสถานที่มีความเก่าแก่ที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชต่อมานะคะเจ้าพระยาจักรีเนี่ยซึ่งเป็นพระอิสริยยศเดิมของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชรัชกาลที่1ทรงโปรดให้ทำนาในบริเวณนี้ที่มีลักษณะเป็นโคกใหญ่หรือเนินดินขนาดใหญ่รวมถึงยังรับสั่งให้ตั้งคอกวัวไว้ที่นี่ด้วยชาวบ้านในละแวกนี้จึงเรียกวัดนี้ว่าวัดโคกหรือวัดคอกนั่นเองค่ะต่อมาพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่6ทรงเปลี่ยนนามของวัดแห่งนี้ใหม่เป็นวัดพลับพลาชัยเนื่องจากวัดนี้เป็นสถานที่ตั้งพระพลาในการซ้อมรบของกองเสือป่ารักษาดินแดนค่ะ เรื่องราวสยองขวัญของวิญญาณคนตายที่วัดนี้มีเล่าขานกันอยู่บ่อยครั้งค่ะทั้งทั่วบริเวณวัดและในโรงเรียนพลับพลาชัยอีกทั้งยังมีเด็กนักเรียนในละแวกนั้นเล่าว่าพวกเขานั้นมักจะพบเจอสิ่งแปลกๆอยู่บ่อยครั้งอีกด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวตำนานสยองขวัญของวัดแห่งนี้เนี่ยนะคะสืบเนื่องมาจากลานหน้าวัดในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นค่ะที่เขาเคยใช้เป็นลานประหารนักโทษนั่นเองค่ะคือต้องบอกงี้ก่อนนะคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยที่เขาประหารนักโทษสามัญชนทั่วไปเนี่ยเขาจะประหารภายนอกเขตพระราชฐานหรือภายนอกเขตพระนครนะคะทำให้ทางการเนี่ยจึงเลือกบริเวณที่ใกล้เคียงนั่นก็คือลานหน้าวัดพระพาชัยนั่นเองค่ะก็คือใช้เป็นลานประหารโดยเฉพาะเลยต้องบอกก่อนว่าศพที่ถูกประหารแล้วนะคะเขาก็จะเอาไปไว้ด้านหลังวัดสะเกตนะคะทำให้บริเวณนั้นเนี่ยถูกเรียกว่าประตูผีค่ะอีกทั้งบริเวณนั้นเนี่ยคือมีอีแร้งเนี่ยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะคะทำให้ในบางครั้งเนี่ยศพที่ถูกปล่อยทิ้งณตรงนั้นเนี่ยทำให้อีแร้งเนี่ยเขามากัดกินแล้วก็แทะศพอะไรเนี่ยชาวบ้านเนี่ยเขาก็เลยเรียกติดปากว่าเป็นวัดโคกอีแร้งนั่นเองค่ะซึ่งหนึ่งในคดีประหารที่เลื่องลือมากที่สุดคดีหนึ่งนะคะมาจากจดหมายเหตุของจมื่นเก่งศิลป์ค่ะซึ่งถูกรวมพิมพ์ไว้ในหนังสือประชุมพงศาวดารภาคที่ 8ก็เป็นเรื่องราวคดีการประหารของอีอยู่หรือนางอยู่นะคะในสมัยรัชกาลที่ 5 ค่ะคือต้องเล่าก่อนว่านางอยู่หรืออีอยู่เนี่ยคือเป็นเมียของคุณพระที่ดันไปเล่นชู้กับทาสค่ะแต่ต่อมานะคะทาสคนนั้นเนี่ยก็ดันไปเล่นชู้กับอีเกลี้ยงค่ะที่เป็นทาสด้วยกันอีกพอเขาจับได้ใช่ไหมประจวบกับคุณพระเนี่ยก็รู้ความจริงที่นางอยู่เนี่ยไปเล่นชู้กับทาสนางอยู่เนี่ยก็เลยคิดว่าอีเกลี้ยงเนี่ยต้องเป็นคนไปฟ้องคุณพระแน่นอนนางอยู่ก็เลยจัดการอีเกลี้ยงด้วยการเอาอีเกลี้ยงเนี่ยไปทรมานแล้วก็ทำโทษอีเกลี้ยงจนถึงแก่ความตายค่ะทุกคนพออีเกลี้ยงตายเนี่ยนางอยู่ก็จะกลบเกลื่อนความผิดค่ะก็เลยให้ทาสเนี่ยเอาอีเกลี้ยงเนี่ยไปฝังอยู่ที่วัดแต่อะไรรู้ไหมคะทุกคนคือดันมีคนเนี่ยมาเห็นก่อนก็เลยเอาไปแจ้งที่นครบาลค่ะโดยผู้สมรู้ร่วมคิดนะคะที่ร่วมกันทรมานอีเกลี้ยงจนถึงแก่ความตายเนี่ยก็โดนเฆี่ยนไป2ยกนะคะเท่ากับ60ทีค่ะและถูกนำไปขังคุกส่วนผู้ลอบเอาศพอีเกลี้ยงเนี่ยไปฝังเนี่ยก็โดนเฆี่ยน1ยกค่ะเท่ากับ30ทีนะคะและนางอยู่เองนะคะก็ถูกจำโซ่ตรวนไปเดินร้องประจานความผิดความชั่วร้ายของตัวเองนะคะเป็นเวลา3วันค่ะนอกจากนี้เนี่ยยังถูกเฆี่ยนอีก3ยกนะคะเท่ากับ90ครั้งเลยค่ะทุกคนซึ่งนับว่าเป็นการลงโทษที่โหดและหนักที่สุดที่เคยมีมาเลยค่ะจากนั้นนะคะนางอยู่เนี่ยก็ถูกนำไปประหารชีวิตนะคะด้วยการตัดศีรษะทิ้งค่ะคือโดยพิธีครั้งนั้นเนี่ยก็จะมีผู้คุมแล้วก็ผู้คุ้มกันอีกจำนวนหนึ่งนะคะเขาเนี่ยจะนำนักโทษออกจากศาลเป็นเวลาบ่าย 3 โมงตรงค่ะก็มีผู้คนเนี่ยแห่กันมาดูเยอะเลยค่ะนางอยู่เนี่ยถูกมัดตัวไว้นะคะแล้วก็ถูกมัดแขนไว้ที่เสาเนี่ย2ต้นและที่สำคัญนะคะก็มีเพชฌฆาตที่กำลังจะประหารนางอยู่ เนี่ยด้วยกันถึง 6 คนเลยค่ะทุกคน โดยทุกคนเนี่ยจะใส่เสื้อสีแดงติดดอกไม้สีทองที่ชายเสื้อค่ะ และสวมใส่หมวกสีแดง อีกทั้งยังเจิมหน้าผากนะคะ ด้วยฝุ่นหรือดินสอพองสีขาวอีกด้วยค่ะ และเมื่อประหารชีวิตเสร็จแล้วนะคะ เขาก็จะนำเอาศีรษะเนี่ยไปเสียบไว้ที่ไม้ไผ่ค่ะ เพื่อปักประจานนะคะ แล้วให้อีแร้งเนี่ยมาลุมกินศพค่ะ หลังจากนั้นไม่นานนะคะ บ้านเมืองเนี่ยก็เจริญมากขึ้นนะคะ มีการสร้างถนนแล้วก็มีการขุดถนนบริเวณวัดพลับพลาชัยนะคะ ซึ่งเขาเล่ากันว่าขุดพบโครงกระดูกเป็นจำนวนมากค่ะ รวมถึงเรื่องเล่าวิญญาณของผู้ตายที่ตายไปอีกด้วยนะคะ เขามักจะพบเห็นวิญญาณของนักโทษเนี่ยเดินลากโซ่ตรวนเดินไปเดินมาในเวลากลางคืนอีกด้วยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวหลอนๆของวัดนี้นะคะ ที่ผู้คนเนี่ยได้เล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วถ้าหากใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้จูเล่าให้ฟังอีกเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ